สวัสดีครับ นักผจญภัยเดินทางเส้นทางธรรมชาติทุกท่าน วันนี้เสนอเส้นทาง offroad กำลังพอเหมาะพอเหมาะนะครับ ไปม่อนล้านอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับ ทางไปม่อนล้านเนี่ยมันไปได้หลายทางนะครับ ทางที่รถเก๋งไปได้คือขึ้นทางขุนแจ๋นะครับ บ้านขุนแจ๋อันนั้นเป็นทางลาดปูนซีเมนต์เสร็จใหม่ๆหมาดๆเลยในปี 2559 เนี่ยไปถึงยอดดอยม่อนล้านเลย แต่คนที่มี 4x4 เนี่ยนะครับ ไม่อยากไปทางนั้นครับ เรามีทางที่ใกล้กว่า นั่นก็คือวิ่งทางลัดเลาะป่าเขาไปตามทางดินนะครับ ก็เรียกว่าไปทาง บ้านป่าไหนนะฮะ เรียกป่าไหนหรือเปล่านะเพราะว่าสะกดว่าไม้มลายหอหีบนอนหนูไม้เอกนะครับ ปกติไม้เอกใส่ตรงไหนก็ มันอ่านลำบากฮะคำนี้นะน่าจะเป็นคำเฉพาะของคนพื้นที่ที่เรียกกัน นะครับ เส้นทางนี้เนี่ยเป็นทางดิน 13 กิโลเท่านั้นนะครับ จากปากทาง แถวแถวอำเภอพร้าวนะครับ ขึ้นไปก็ลัดเลาะเขา รถยนต์ที่ ควรขับขึ้นไปเส้นนี้ควรจะเป็น 4x4 ในหน้าฝนนะครับ ในหน้าฝน แต่ถ้าทางแห้งๆจัดๆขับเคลื่อน2ล้อก็ไปได้ นะก็ต้องประกอบไปด้วยกับรถยนต์ที่มีช่วงล่างสูงนิดนึงนะครับ ช่วงล่างเตี้ยๆก็ไม่ควรไป ก็อาจจะไปได้ทั้งรถประเภท SUV นะครับ หรือจะเป็นพวกรถกระบะ นะครับ หรือจะเป็นพวกรถ PPV ก็ไปได้นะครับ เส้นทางก็จะผ่านหมู่บ้านป่าไหนนะครับ ขับขึ้นไปนะฮะ ก็ช่วงแรกอย่างในภาพเนี่ยผมก็ขับ ยังใช้ฟังก์ชัน 4x2 อยู่นะครับเครื่อง2ล้อ ถ้าฝนตกก็เตรียมใส่ 4 High ทางนี้ได้ Toyota REVO นะครับ เครื่องยนต์ 2.8 นะแบบ 4x4 มี Diff Lock ด้วย แต่ว่าฟังก์ชัน 4 Slow กับ Diff Lock นี่เรา แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วขับเคลื่อนแค่ 2 ล้อหลังเนี่ยก็ไปได้แล้วนะ ก็ขับด้วยเกียร์อัตโนมัติครับ เดินด้วยเกียร์ D เติมคันเร่งไปทีละนิดทีละนิดก็ไต่ไปไต่ไปอย่างเงี้ยต่อแตะต่อแตะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ บางช่วงเป็นทางที่ซุ่มเสี่ยงหน่อย ก็ใส่4 High นะครับ แล้วก็ต้องเดิน มาดูลายการ ของการขับหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีก็ล่องหลุมมันก็มีนะครับ การไป offroad บุกป่าคันเดียวเนี่ยมันไม่เหมือนหลายๆคันนะครับ ไปคันเดียวนี้เราก็ต้องดูให้ละเอียดนะครับพลาดพลั้งไปอย่างรถคันนี้เนี่ยเป็นรถโชว์รูมนะครับ เรามา test drive ของ Toyota ล้านนา ไม่มี winch นะครับ ก็เป็นรถพูดง่ายรถ standard นะครับ ไปนี่เราก็ต้องเตรียม อุปกรณ์จอบ นะครับ เสียมตะแกรงซุกล้อให้พร้อมนะฮะเพราะการไปป่าคันเดียวนี่ถ้าพลาดพลั้งไปนี่ก็งานเข้าเลยนะฮะ อย่างผมนี่มีลูกมีเมียไปด้วย3คนพ่อแม่ลูกนะพลาดไม่ได้นะครับ พูดง่ายๆ ไม่มีความคึกคะนองแล้วก็การเล่นบนเส้นทางนะครับ มีแต่ความปลอดภัยสูงสุดเท่านั้นนะ ทางเป็นโคลนทางเป็นอะไรนี่ก็ต้องมีการลงไปเช็คก่อนว่าโคลนนั้นเป็นโคลนนิ่มไหมจะจมล้อไหม นะขอบโคลนเป็นยังไงนะมีหลุมมีโม่งไหมนะฮะโม่งมีการเป็นรอยหลุมนะฮะ บางช่วงอย่างช่วงโคลนสักครู่นี้ผมก็มีการใส่ diff lock บ้างลองดูก็ลองฟังก์ชันหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดล้อมันพลาดล่วงไปข้างๆรู้สึกเป็นหลุมนิ่มๆจุดนี้ก็เป็นจุดใกล้ถึงดอยม่อนล้านละนะฮะม่อนล้านพร้าวละก็รถมาลองขับถ่ายรูปกับธรรมชาติเป็นวิวที่สวยงามจริงๆเพราะมันอยู่ยอดดอย แล้วมันมีภูเขาเนี่ยเป็น background กับหญ้าเขียวขจีในหน้าฝนที่เราวันที่เราไปนี่วันที่3 24 กันยายน 2559 นะครับฝนตกมีหมอกโอ้โหเรียกว่าครบทุกรสชาติ สถานที่ท่องเที่ยวนี้เขายังไม่เปิดนะฮะพอดีเราไปถ่ายทำก็ขออนุญาตเขาเป็นพิเศษฮะเดือนกันยาเขาจะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับตุลาคม ก็ไปได้จะเป็นบ้านพักบนที่สถานีเกษตรที่สูงก็ได้นะครับต้องติดต่อเข้าไปก่อน ใกล้ๆกันก็จะเป็นของหน่วยแม่สะรวมนะครับเขาสร้างสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ นะครับ ก็ ใกล้ๆกันก็พักได้นะครับแต่ผมชอบพักที่ม่อนล้านพร้าวนี่มากกว่าเพราะว่าแบบเป็นแบบดั้งเดิมนะครับ แล้วก็วิวธรรมชาติก็สวยงามแล้วเราก็อยู่ในจุด ที่มีที่เดินเที่ยวได้มากมายนะครับตรงนี้ ถ้าในหน้าหนาวก็มีการดูแปลงเกษตร อันนี้ก็ ลองรถไปด้วยในตัวนะครับหรือว่าสมรรถนะของเจ้า REVO นี้เป็นอย่างไรบ้างก็ต้องบอกว่าผ่านจริงๆครับ ผ่านทุกอุปสรรค ไม่มีการได้ต้องได้ลงจอบได้ต้องลงเสียมในการขุด ต่างๆเลย นะฮะ อันนี้ก็ขับขึ้นไปบนยอดดอยลมแรงมากนะฮะ ยอดดอยม่อนล้านเพื่อจะไปถ่ายตรงป้ายนะครับถ้าหน้าเทศกาลเขาก็รู้สึกจะไม่ให้รถยนต์ขึ้นตอนนี้ประตูรั้วเขายังเปิด ก็โชคดีของเราไปเอารถยนต์ไปถ่ายทาบบน ม่อนล้าน นะครับ เป็นจุดสูงสุด ของยอดดอยโอ้สวยงามทีเดียว หนาวมากวันที่ผมไป เที่ยวเลยน่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็ พ่อแม่ลูก โหดอยเที่ยวเลยนะ ส่วนตัวชอบอย่างนี้ครับเงียบๆครับคนเยอะๆบอกตรงครับขอยอมแพ้ครับ อยากจะนอนเร็วๆสงบสงบไม่ค่อยชอบนอนกับกีตาร์เสียงเพลงคึกคืนกันเท่าไหร่อันนี้ก็นี่ฮะเป็นไงฮะวิว ด้านบนนะครับสถานีเกษตรเอารถไปถ่ายกับเหมือนกับรถขี่บนเมฆได้เลยนี่ยอดดอยม่อนล้าน เราไปกัน3คนนี่บ้านพักทรงเอเฟรม นะครับที่เราพักเอารถไป จอดกับจุดชมวิวนี่เท่จริงๆขากลับเราไม่ได้กลับทางเดิมเราขับทางขุนแจ๋เนี่ยเส้นทางก็เป็นแบบเส้นทางแบบนี้ครับ นะเป็นทางลาดปูนซีเมนต์ละ เรียกว่าทำมาใหม่นี่ปากทางขึ้นขุนแจ๋นะครับถ้าคุณไปเป็นแบบนี้ครับ สนับสนุนโดยนิตยสารมอเตอร์เอ็กซ์ฉบับ 5 เส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบาง แล้วก็นิตยสารนักเลงรถภาคเหนือ ฉบับขับรถยนต์ข้ามแดนไปปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขับรถยนต์ข้ามประเทศไปเมียนมานะครับ ไปท่าขี้เหล็กไปเมียวดี ขับรถยนต์ด้วยตนเองไปเสียมราฐประเทศกัมพูชา ทั้ง 4 ประเทศสั่งซื้อกันเข้ามาได้ Line ID WICHETT 2512 หรือ 0865912159